สวัสดีครับ พาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดงานในประเทศเกาหลีคือเก่าเนาะครับเนาะ สำหรับ อี พี นี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เอ่อ ภาษาเกาหลีเขาว่าคงกุไรจีนะครับเนาะ แต่บ้านเราก็บ่รู้ว่าเอิ้นว่าอิหยังคือกันเนาะครับ เพราะว่ารุ่นพี่ที่เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่นี่ เพิ่นก็บอกว่างานตัวนี้ก็พาเอิ้นเป็นภาษาไทยว่าครกเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับวิธีเฮ็ดเฮ็ดแบบใด ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งความร้อนของเปลวไอไฟนะครับ ที่เป็นไอขึ้นมานะครับเนาะ นี่ใส่ความร้อนถึง สองร้อยสิบ เลยทีเดียวเนาะครับเนาะ ในการเฮ็ดงานชิ้นนี้ แต่บ่รู้ว่ามันเป็นอะไหล่ส่วนใดของรถยนต์คือกันครับ ผมเฮ็ดงานอยู่ที่ประเทศเกาหลีผลิตอะไหล่รถยนต์ครับ นี่ครับเบิ่งเอาพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่สิคิดที่จะมาเกาหลีนะครับ อันนี้ให้เบิ่งคลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับเนาะ แต่มันก็ดีกว่าอยู่บ้านเราแหน่ เพราะว่าการทำงานอยู่บ้านเรามันก็ค่าแรงมันก็ต่างกันหลายเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ มาอดเอาสู้เอานะครับเนาะ ร้อนแหน่ก็อดเอาพี่น้อง แบบนี้ก็ร้อนคือกันครับ เพราะว่าเราต้องใช้มือใช้ฝีมือตลอดนะครับเนาะ แรงงานไทยเป็นแรงงานที่มีฝีมือนะครับ มีทักษะนะครับในการทำงาน นี่ก็เลยถ่ายทำมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ผ่านทางช่อง YouTube สำหรับผู้ใดที่อยู่บ้าน สำหรับผู้ใดที่กำลังสิหางานหรือว่าไปสอบแล้วนะครับเนาะ มาในระบบ อี พี เอส นะครับ นี่ก็เบิ่งไว้ครับ นี่การผลิตอะไหล่รถยนต์ นี่ก็เป็นอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับของรถยนต์นะครับเนาะ แต่บ่รู้ว่ามันเป็นชิ้นส่วนใดก็คือกัน ผมก็บ่รู้คือกันนะครับ บ่สามารถอธิบายได้ นี่แหละครับขั้นตอนวิธีการเฮ็ดก็ได้ น้ำนี่ที่ฉีดนี่มันเป็นน้ำสบู่นะครับนะ น้ำผสมสบู่รู้สึกว่าจะเป็นสบู่เหลวนะครับเนาะ เพื่อฉีดเพื่อว่าบ่ให้สารนั้นมาติดแบบเนาะครับเนาะ ฉีดให้มันลื่น เพื่อมันจะได้เอาออกง่ายนะครับเนาะ นี่แหละครับเบิ่งเอาพี่น้องความร้อน ถึงหน้าร้อนนี่เดือนเจ็ดเดือนแปดประมาณนี้นะครับ หน้าร้อนเกาหลี เหงื่อโชกเลยครับพี่น้อง เสื้อเปียกเบิดแล้ว ใส่มาซื่อคือใส่หน้ากากนี่ก็เปียกเบิดเลย หน้ากากนี่ปั้นเป็นน้ำได้เลยครับนี่ แต่ว่าช่วงนี้มันก็รู้สึกว่าอากาศจะเย็นลงแน่แล้วเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าไคแน่นะครับ แต่ถ้าเฮ็ดหน้าหนาวนี่โอเคอยู่ครับนี่ ส่ำเรานั่งอยู่กองไฟแหละครับ ส่ำ ส่ำเรานั่งผิงไฟ เออ พี่น้อง ครับนี่มาเบิ่งกัน นี่ครับวิธีตีน้ำ ตีน้ำสบู่นี่ต้องตีให้เย็นครับ เพื่อว่าสารมันจะได้บ่แตกนะครับเนาะ เพื่อชิ้นงานออกมามันจะได้บ่แตก มันน่าจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของรถยนต์ผมก็บ่รู้คือกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดออกมาแล้วให้พี่น้องตัดสินใจเดี๋ยวให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ นี่ครับ ตีน้ำวนไปวนไปวนไปนะครับ จนแบบมันอุ่นนะครับ แล้วเราก็ใช้ไอ้เทียนครับ เทียนมาทานะครับ ใช้เทียน เทียนเสร็จแล้วเราก็สบู่ทาอีกรอบนึงนะครับเนาะ สบู่ก้อนนี่แหละครับ สบู่เราอาบน้ำนี่แหละพี่น้อง นี่นะครับ ทาลูบๆๆพร้อมกันกับเทียน เทียนนี่มันจะละลายเป็นน้ำนะครับ หล่อลื่นได้ดีเลยครับ เวทีงัดออกมันก็สิบ่นั่นปานใด มันก็สิบ่ฝืดนะครับ เนี่ย แล้วเราก็เทสารลงไปนะครับ สารที่ผสมเสร็จแล้วนะครับ สิประมาณนี้ เกลี่ยสารให้เท่ากันครับพี่น้อง ซ้ายขวาวนไปนะครับ ให้มันเท่ากัน ให้มันเสมอกันครับ นี่นะครับงาน เอาแผ่นรองออกนะครับเนาะ แล้วก็เอาวงออก วงรอบออกนะครับ แล้วก็เคลียร์รอบๆแบบอีกทีนึงนะครับเนาะ เพื่อจะได้ฝาปิดเข้าไป หลังจากนั้นก็เอาฝาปิดเข้าไปพี่น้อง จัดให้ตรง ดันแบบเข้าไปในเครื่องครับ รู้สึกว่าจะดันยากจักหน่อย มันนั่นฝืดนำไอ้น้ำที่มันเป็นน้ำไอ้สบู่มันฉีดไปถือครับ แล้วเราก็กดเครื่องขึ้นไปพี่น้อง กดเครื่องขึ้นไปประมาณนี้ครับ นี่หลังจากที่งานสุกแล้วนะครับ ผ่านไปประมาณสิบนาทีนะครับเนาะ งานมันสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน ว่ามันสิเป็นอิหยัง มันสิเป็นส่วนชิ้นส่วนตัวใดของรถยนต์ เดี๋ยวขออนุญาตทาน้ำไปอีกจักรอบครับ วนไว้เพื่อบ่ให้มันร้อนหลายนะครับเนาะ ใส่สบู่ทาไว้กับเทียนนะครับ สบู่ผสมเทียน ทาไว้เพื่อบ่ให้มันติดแบบนะครับเนาะ เราจะได้ดันแบบเข้าไปไว้ในเครื่องนะครับ เพราะว่าในเครื่องน่ะมันมีความร้อน ถ้าเราไว้ข้างนอกโดนหลายมันก็จะเย็นเกินไปครับ เย็น พอมันเย็นปุ๊บ สารมันก็จะบ่สุกครับพี่น้อง นี่เราก็ขูดขี้มันออกครับ ขี้มันติด ซุมมันติดแบบ ขูดทำความสะอาดแบบครับพี่น้อง แล้วเราก็วนน้ำอีกรอบนึง นี่นะครับ อุ้ย สบู่หลุดมือพี่น้อง แล้วเราก็ดันเข้าไปไว้ในเครื่องคือเก่านะครับ หลังจากนั้นเรามาแกะเอางานออกเลยครับ นี่ครับชิ้นงาน มันคล้ายๆกันกับครกครับ รุ่นพี่ที่เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ก่อนเขาเจ้าเลยพาเอิ้นว่าครก แต่เกาหลีเอิ้นคงกุระจีนะครับเนาะ เราก็ลมเป่านะครับ ร้อนเด้อครับเนี่ย เราจับเทิงร้อนล่ะครับ เดี๋ยวเฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวมันก็ชิน แล้วก็ฉีดน้ำนะครับ เพื่อจะเอางานชิ้นที่สองใส่เข้าไปนะครับเนาะ ตามวงรอบของมัน เฮ็ดคือเก่าล่ะครับ กับรอบแรกอะพี่น้อง เฮ็ดคือกันเลยครับ นี่ตีน้ำวนไปวนไปจั่งซี้ล่ะครับ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ มาเฮ็ดงานเกาหลีเป็นจั่งใดสำบายบ่ส่งเงินกลับบ้าน ผู้ทางบ้านได้ใช้เงินใช้คำกันนี่ล่ะครับ เอาหยาดเหงื่อแรงงานเฮานี่ล่ะแลกเอาพี่น้อง นี่ให้มาเบิ่งกันเลยครับนี่ สดสดเลยครับนี่ถ่ายให้เบิ่งเลย วิธีการทำงานวิถีชีวิตของแรงงานไทยในเกาหลีนะครับเนาะ เอามาฝากพี่ตอนน้องกันสำหรับผู้อยู่บ้านสำหรับผู้ที่อยู่เกาหลีก็คงจะรู้ดีครับ แต่ว่าผู้อยู่บ้านอาจจะบ่รู้นะครับ ว่าลูกหลานของท่านได้มาเฮ็ดงาน อ่า เป็นแบบใด โอ้ เขาคือแต่งตัวงามแท้ เขาก็เวลาเขาไปเที่ยวถ่ายรูปตั้งแต่ยามไปเที่ยวคือ โอ้ คือแต่งตัวงามแท้ คือโก้แท้ คือสิได้เฮ็ดงานสำบายเนาะ บ่แม่นครับนี่ครับ มาเบิ่งเอานี่ครับ พี่น้อง บ่ได้สำบายคือจั่งคิดเด้อครับเด้อ กว่าสิได้เงินเขาแต่ละบาทพี่น้องเอ้ย นั่นเบิ่งเอาครับ อยู่กับความร้อน อยู่กับความเย็น อยู่กับความหนาว อยู่กับทุกสภาพแวดล้อมครับ ต้องปรับตัวให้ได้ครับ สำหรับคนที่มาเกาหลีเนาะครับเนาะ เฮ็ดคือเก่าพี่น้อง นั่น อันนี้ก็อธิบายไป เว้าไปยาวแล้วครับผมก็ได้ ให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำครับ เพื่อบ่เป็นการเงียบเหงา ในเวลาเอาสารใส่ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันอยู่ซอยกันดันครับ แรงงานไทยในเกาหลี อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนั่นนะครับ ก็เลยได้อัดคลิปมาให้เบิ่งทั้งช่อง YouTube แน่ Facebook แน่นะครับเนาะ นี่แล้วเราก็ตวงสารนะครับ ใส่ตาชั่ง อันนี้สารตวงที่แปดร้อยยี่สิบกรัมนะครับ เกือบกิโลนึงอะครับ แปดขีด แปดขีดกว่านะครับ แปดร้อยยี่สิบกรัม โอเค นี่ครับ นี่ก็คือชิ้นงานที่ผลิตออกมาแล้วเนาะครับเนาะ นี่ให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ มันเป็นอะไรส่วนใดของรถยนต์ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับออกมาแล้วจากเครื่องนี้แหละครับ ขอบคุณครับ